บรรยากาศ ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้ว อาบน้ำก่อน โอ้ กว่าจะขึ้น ปาไป 5 ชั่วโมงขั้นต่ำอะ คันนี้ขึ้นได้ คันนู้นติด คันนี้ติด คันนู้นขึ้นได้ โอ้ จบแล้ว สะอาดแล้วครับ เราได้แต่ล้างนิดนึงนะ เพราะเครื่องมันร้อนครับ อย่าล้างตรงเครื่องก็พอ ล้างที่อื่นได้นะครับ รถ เดี๋ยวจะล้างเครื่องครับ สะอาดจริงๆ เลย คันคิว สะอาดเลยครับ หยาบๆ นี่ถ้าขึ้นก็จบแล้วเนี่ย <laughs> แต่แค่บอกว่าไม่ลง ไม่ลงแล้ว
โอ้ย โทรศัพท์ก็พังอีก
โอ้ จบเลย งานเข้าเลย เฮ้ย คันอื่นออตรีเนาะ จมไม่ค่อยลึกหรอก ของพี่เนาะ ผ่านหรอก จมแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เออ สะอาดเลย อีกรอบหนึ่งสะอาดเลย ข้างล่างนู่นสะอาดแล้ว ถูอีกรอบหนึ่งอะ สะอาดเลย นั่นแหละ เออ ลอตเตอรี่ก็สะอาด ฝาก็สะอาด ใส่ยังง่ายอะ กดแค่สวิตช์อะ มีคันเขียวมันยังไม่ได้ผ่านมา ไปแล้วครับ เราจะล้างให้แต่พอรถสะอาดนะครับ ไปแล้ว สะอาดทุกคันนะครับ ไม่มี เดี๋ยวไปหาอาบน้ำก่อน พี่ครับ โอ้ อุตส่าห์ล้างล้อยังสะอาด ถ้าลาก50 50นี่ลากนะรอบจะพอดีกันนะ แต่ถ้าลากรถใส่เกียร์ไม่เหมือนกันนี่รอบ ไม่ได้นะครับรถจะดูด เฟืองจะจบกันนะ ครับนี่ ลงได้นะครับ จัดเลยครับ ถ้าฐานยกลงได้หมดของรถนี่ไม่ได้เลย ลงยังไงก็ติด